คุณผู้ชมคะเริ่มเห็นความคืบหน้ากันบ้างแล้วนะคะสามารถจับต้องได้แล้วค่ะกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโครงการเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งทีมข่าว ThaiPBS ยังคงเกาะติดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยหลังจากที่ปปช.ภาคแปดได้ไต่สวนข้อเท็จจริงในโครงการนี้ครบถ้วนแล้วค่ะลำดับถัดไปก็คือการดำเนินคดีทั้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมหลังจากที่เสาไฟฟ้ากว่า สองพัน ต้นนั้นเสียไม่ซ่อมไม่พอค่ะแต่ว่ายังปล่อยให้มีการขโมยโจรกรรมอุปกรณ์ไปจนเกิดความเสียหายบานปลาย
ปล่อยให้ปล่อยปละละเลยให้ของหายหรือมีการลักไปอ่ะ ในมุมจะมองว่าท่านทำลายพยานหลักฐานได้ได้หรือไม่
นายสุชาติกรวยกิตานนท์ผู้ช่วยเลขาธิการปปช.ภาคแปดแถลงความคืบหน้าการตรวจสอบโครงการเสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ใช้งบอุดหนุนจากรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มูลค่าต้นละ หกหมื่นห้าพัน บาทติดตั้งแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สองพัน ต้นกระจายอยู่บนถนน ยี่สิบสอง สายคิดเป็นวงเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท แต่ว่าหลังจากใช้งานไปได้เพียง สอง ปีค่ะเสากลับเสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้ ขณะนี้ปปช.ภาคแปดได้ดำเนินการแล้วเสร็จเหลือเพียงแค่การเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้มาชี้แจงข้อกล่าวหา ส่วนประเด็นเสาไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่หายอย่างต่อเนื่องจะอ้างว่าเป็นคดีที่ปปช.อยู่ระหว่างการตรวจสอบทำให้ไม่สามารถดำเนินการใดๆเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เรื่องนี้ปปช.ไต่สวนกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างการดูแลทรัพย์สินแล้วว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าของโครงการการละเลยละเว้นปล่อยให้ของหายแต่ว่าไม่ดำเนินการใดๆอาจยกเหตุอันควรสงสัยกลายเป็นอีกหนึ่งคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
มีการไปก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างไหมอย่างที่ลงสื่อที่ของงบประมาณไปเนี่ยก็จะได้ดูว่าหน่วยงานที่เข้าไปดำเนินการคือคือคือหน่วยงานไหนและจะได้ไปตรวจสอบกระบวนการที่เขาจัดทำอย่างนั้นว่าดำเนินการเป็นไปตามระเบียบหรือไม่ถ้าเกิดแม้ว่าการดำเนินการเป็นระเบียบแล้วก็ทำแล้วมีปัญหาว่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็คงต้องมีการประสานงานสตง.
มีรายงานว่าสำนักงานปปช.นครศรีธรรมราชได้ทำการสอบถามกระบวนการบริหารจัดการดูแลดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กับทำการปกครองจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้รับคำตอบกลับมาว่ามีการดำเนินการอย่างไรแล้วหรือไม่ค่ะ